ไปพูดคุยกับพี่ทรงกลดวงชัยผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน FSS International จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพี่ทรงกลดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโชคคุณเอกคุณออส
ครับ
ครับครับอืม
พี่ทรงกลดครับมองภาพตลาดยังไงบวกมา3วันติดแล้วถือว่ามัน bottom หรือยังหรือยังไงฮะ
ก็ถือว่าถ้าถามว่า bottom หรือยังเนี่ย คงอาจจะยังนะก็
อืม
อืม
ยังนะยังเป็นไปได้อยู่ทุกเมื่อถ้าทำเปลี่ยนคำพูดหรือว่าทำอะไรที่มัน
<laughs>
<laughs> ที่ทำอะไรแปลกๆมาอีกนะครับซึ่ง
ครับ
ก็ยังต้องบอกว่าเป็นสถานการณ์ที่ยังไม่สามารถที่จะมั่นใจได้ว่ามันจะกลับมาเป็นขาขึ้นแต่ที่แน่ๆคือว่ามันมีเสถียรภาพเพิ่มมากขึ้นแล้วกันผมมองภาพ
อืม
อืม
นี้นะเพราะอย่างน้อยเนี่ยโอกาสการเจรจา 90 วันที่มีอยู่เนี่ย มันก็คงจะทำให้ตลาดไม่ได้คิดอะไรมาก นอกจากรอนะซึ่งการรอเนี่ยก็ ต้องว่ารอน่าจะเป็นรอข่าวดีถูกไหมฮะเพราะว่าการเข้าไปเจรจาของแต่ละประเทศเนี่ยอย่างญี่ปุ่น
ครับ
เวียดนามอิตาลีเนี่ยที่เข้าไปล่าสุดรอบล่าสุดก็จะเห็นจะพบว่า อินโดนี่เข้าไปแล้วนะก็จะพบว่า รัฐบาลทรัมป์เนี่ยนะครับตอบรับในเชิงบวกนะคือตอบรับในเชิงบวกว่าเราจะมีการเจรจาแล้วใช้เวลาในการพูดคุยในรายละเอียดอีกสัก60วันอย่างเงี้ยอย่างของอินโดนีเซีย ซึ่งอาจจะมีการแลกเปลี่ยนการค้าระหว่างกัน ฉันจะนำเข้าเธอมากขึ้นอะไรเงี้ยอะไรก็จะเป็นการต่อรองซึ่งตรงนั้นเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วภาษีที่ขึ้นแม็กซิมัมไปรอบแรกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สูงเท่านั้น นี่คือข่าวบวก แต่ถามว่ามันจะหายไปเลยเนี่ยคงไม่ใช่
อืม ครับ
หายไปเลยนี่คงไม่ใช่ นะครับอย่างน้อยมันอาจจะจากของไทยอย่าง 37% มันอาจจะเหลือ 20 หรือ 10 ก็เป็นได้ซึ่งนั้นเนี่ย ก็ถือว่าแค่นี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วนะ ถือว่าเป็นข่าวดีแต่มันต้องรอ
อืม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 
นะครับ เพราะว่าไอ้สิ่งที่เราไปแลกเนี่ยมันเหมือนว่าจะไปเสียหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ หรือ ประเทศยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาจีนที่สู้กันหนักๆแน่นอนถ้าเกิดว่าสินค้าจีนมัน
ครับ
มีปัญหาส่งไปอเมริกาไม่ได้อาจจะต้องส่งไปประเทศอื่นแทน ตลาดใหม่ของจีนก็จะเป็น
อืม
หนึ่งในนั้นก็จะเป็นไทยซึ่งอาจจะได้รับผลกระทบในทางอ้อมกลับมาอีกก็ได้ซึ่งนั้นก็ต้องบอกว่า มันเป็นอะไรที่ยังไม่สามารถเชื่อมั่นได้นะครับเพราะว่า ตัวเลขสุดท้ายเนี่ยยังไม่เห็น
ครับครับครับ
นะครับ แต่ก็ยังบอกว่าอย่างน้อยเราได้เห็นวันนี้คือเรื่องการเจรจาเรื่องของการผ่อนคลายมันเริ่มมีให้เห็นได้ชัด
ครับ อ
นะครับหรือแม้กระทั่งการที่ทรัมป์
ืม
ไปคุยกับ อาจจะมีการคุยกับจีนได้เงี้ยจากเดิมที่ไม่คุยกันไม่ได้เลยเนี่ยมาคุยกันได้เนี่ยมันก็เหมือนสงครามที่อาจจะมีการพักรบเพื่อเจรจาบ้างไม่ใช่จะยิงกันทุกวัน
ครับ
แต่อันนี้มันน่าจะเป็น sentiment ในเชิงบวกแล้วก็อาจจะทำให้ตลาดเนี่ย stabilize มากขึ้น นะครับแต่วันนี้เราจะเห็นว่า volume การซื้อขายมันจะเบาบางมาก
อืม
นะฮะ
อืมอืมอืม
ครับ
อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งแต่อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงวันนี้เป็นวันหยุดของหลายประเทศ
อืมอืม
ในตลาดหลายประเทศนะครับแล้วก็ใกล้อีสเตอร์ด้วยนะครับก็เลยทำให้บรรยากาศการลงทุนมันอาจจะดูซบเซาไป
ครับ
ถามว่าจะขึ้นแบบปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเนี่ยผมว่าอาจจะดูแล้วมันอาจจะยังไม่ได้ strong ขนาดนั้นคือต้องพูดว่ายังไม่ได้
อืม
strong ขนาดนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเราคงก็ต้องตามต่ออย่างเช่นวันนี้ที่หุ้นขึ้นเนี่ยอย่างเดลต้าเป็นตัว lead อย่างเงี้ย
อืม
เดลต้าขึ้นมา หุ้นขึ้น10 จุดเนี่ยเดลต้าไปครึ่งหนึ่งเนี่ยมันดูอาจจะดูไม่ได้ smooth เท่าไหร่นะ
ครับ อืม
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคงต้องไปดูโฟกัสไปในบางธีมบาง item ไป
ครับ
แล้วผมเชื่อว่า ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ย คือหลังจากประกาศ
อืม
tariff แล้วเนี่ย พอมันมีการยืดเวลาอีก90 วันเนี่ย งบ หรือว่า GDP หรือว่าการส่งออกของแต่ละประเทศในช่วงไตรมาส 1-2 เนี่ยมันจะยังเป็นบวกและอาจจะบวกมากโดยเฉพาะส่งออก เพราะคนจะเร่งส่งออกก่อนที่จะโดนภาษีถูกไหม
ครับ
ซึ่งตรงนั้นมันจะเป็นตัวส่งที่ทำให้ ส่งออกที่ดีมันจะทำให้ GDP ยังโตอยู่มันจะไม่เห็นภาพของการถดถอยของเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้แต่ครึ่งปีหลังเนี่ยอันเนี้ย
อืมอืม
ผลกระทบที่แท้จริงมันจะตามมาซึ่งตรงนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันก็ยังเหนื่อยอยู่นะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าจะต้องมีการปรับลด GDP เนี่ย GDP ที่เราคาดว่าจะกระทบประมาณสักเป็น 1% เนี่ย ถ้ามันโดนไปครึ่งปีแรกมันยังดีอยู่ครึ่งปีหลังมันโอเคมันจะซอฟต์เพราะฉะนั้น GDP ปีนี้อาจจะไม่หลุด2ก็ได้
ครับ
อันนี้เป็น factor ที่จะดูค่อนข้างบวกนิดนึง แล้วก็สิ่งที่จะต้องตามมาก็คือเรื่องของดอกเบี้ยนะ พอเศรษฐกิจมันถูก downgrade ลงมาถูกไหม เศรษฐกิจมันไม่ไหวนโยบายการคลังมันไม่มี มาเสริมเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจมันไม่มีด้วยดอกเบี้ยจะมา ซึ่ง ในการประชุมที่30เนี่ยไม่แน่กนง.อาจจะมีการลดดอกเบี้ยซึ่ง ก็จะเห็นภาพว่ากลุ่มแบงก์อาจจะโดน sentiment ในเชิงลบเรื่องของดอกเบี้ย
อืม
วันนี้ด้วยเหมือนกันซึ่งวันนี้ธีมดอกเบี้ยมีแล้วก็จะเห็นว่ากลุ่มไฟแนนซ์ขึ้นยกแผง
ครับ
มันสวนทางกัน
แบงค์ลง
แบงก์ลงไฟแนนซ์ขึ้น
อืม
อันนี้เป็นธีมดอกเบี้ยที่น่าจะเห็นนะฮะ น่าจะเห็นในภาพนี้ซึ่งทุกคนเก็งกันค่อนข้างเยอะว่ากนง.รอบนี้น่า จะลดดอกเบี้ยเพราะว่าน่าจะมีการปรับลด GDP ด้วยแล้วก็ปรับเรื่องของเงินเฟ้อด้วยตามมาด้วยนะครับซึ่งนี้ก็
ครับ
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 เป็นภาพรวมๆนะฮะ
ครับ
อืม พี่ทรงกฎมองว่าจังหวะนี้เซ็ตอยู่ที่ประมาณ1,100จุดเนี่ยเป็นจังหวะเก็บสะสมได้แล้วใช่ไหมฮะ
คือจริงๆเซตระดับนี้นะเป็น ถามว่าเซตถูกไหมถูก
อืม
อยู่แล้ว ถูกอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไม่มี
อืม
catalyst
ก็มีถูกอีก
ไม่มี catalyst ก็คือไม่มีปัจจัยกระตุ้น
อ๋อ
ในเชิงบวก คือของอะถูกเต็มไปหมด
ครับ
SET Index level นี้ถือว่าถูกเต็มไปหมด
อ่า
แต่ทีนี้เรามาดูซิ scenario ว่า scenario ที่บอกว่าถ้าไทยโดน 37% เนี่ย เซ็ตอาจจะลงอีกได้อาจจะลงไป
อืม
low เดิมเลย
ครับ
แต่ถ้ามันโดนแค่20มันอาจจะอยู่ราวๆนี้
อืม
แต่ถ้ามันโดนแค่10เนี่ยอาจจะทำให้เซ็ตขึ้นไป 1,200 1,300 ได้
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นซึ่งมันก็วันนี้ยังไม่รู้ว่า scenario ไหนจะออกมันจะออกหน้าไหน
อืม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 
ทุกคนก็จะกังวลผมก็ยัง คือวันนี้มา ตลาดมันคาดการณ์ไปแล้วว่า มันน่าจะผ่อนคลายลงแหละณตอนนี้นะจากเดิมที่บอกว่าโอ้โหมันมากกว่าคาดถูกไหม
ครับ
วันนี้มันก็เริ่มผ่อนลงมา แต่ยังไม่หายกังวลนะต้องพูดว่ายังไม่หายกังวลไปนะ
อืม
ยังไม่หายกังวลไปนะครับซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องมีมาตรการมาแก้หรือว่ามาบรรเทาเพิ่มเติมอีกซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็คืออย่างเช่นสมมติว่าเราส่งไปอเมริกาไม่เราส่งประเทศอื่นได้ไหม ซื้อสินค้าโน่นซื้อสินค้าเสื้อนี่มันเป็นเรื่องของนโยบาย ซึ่ง จะออกมาตามหลังหรือแม้กระทั่งในอเมริกาเองพอเขารู้ว่าสินค้าของเขาแพงจากการที่เขาขึ้นภาษีนำเข้า
ครับ
ทำไมสินค้าเขาแพงขึ้น
อืม
วิธีการแก้คืออะไรลดภาษี นิติบุคคลลงหรือลดภาษีอะไรลงมาเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เศรษฐกิจเขาดีขึ้นได้ไม่เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยอย่างนี้เป็นต้นซึ่งมันก็จะมีลูกที่เป็นลูกของ
ครับ
factor บวก เพื่อมาบรรเทาสิ่งที่กำลังที่ทำอยู่นะตอนนี้
อืม
ได้เหมือนกัน นะมันอาจจะเป็นลักษณะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าตลาดน่าจะเป็นลักษณะของการ sideway เก็งกำไรไป
ครับ
ได้ คือเก็งกำไรกันไปได้ลงมาก็เพื่อซื้อ นะครับขึ้นมาก็อาจจะมีทยอยขายหรือเก็บเงินสดไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็มีจังหวะลงมาลึกๆเนี่ย
ครับ
อาจจะต้องสะกดจิตซื้อบ้าง
อืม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 
นะครับเพราะว่า วันนี้เนี่ยเงินสดสำคัญมากๆนะมากๆนะเพราะว่าวิกฤตทุกวิกฤตหรือว่า panic ทุก panic เนี่ยมันสร้างโอกาสการลงทุน ที่จะให้ผลตอบแทนที่ดีได้เร็ว
ครับ
นะครับ
ครับพี่สุกฎครับอย่างหุ้นในกลุ่มธนาคารนี่มีคำแนะนำอย่างไรบ้างดีครับ
ต้องบอกว่าหุ้นกลุ่มธนาคารเนี่ยงบออกมาเนี่ยถึงแม้ว่าโอจะดีกว่าคาด
อืม
บ้างนะทั้งทิสโก้ BBL นะครับแต่ TMB นี่ต่ำกว่าคาดนะ
อืม
TMB TTB อ่ะ TTB ก็โดยถ้าดูภาพ บรรทัดสุดท้ายเนี่ยจะดูดีแต่ถ้าไปดูไส้ในเนี่ยยังไม่ดี ไม่ดีที่หนึ่งก็คือสินเชื่อมันยังเติบโตน้อยมาก เพราะว่าบริษัทใหญ่ๆไม่ขยายธุรกิจ ก็แสดงว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีใช่ไหมลงทุนไม่มั่นใจที่ขยายธุรกิจของตัวเองที่สองก็คือแบงก์เองก็เข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์สินเชื่อบริโภคต่างๆเพราะหนี้ครัวเรือนที่มันยังสูงอยู่เนี่ย โลนไม่โต NIM เป็นไงฮะ NIM เนี่ยอาจจะถูกกระแทกด้วยดอกเบี้ยนโยบายที่ลงถูกไหมครับ คุณภาพสินทรัพย์เป็นไง NPL วันนี้ก็ยังยืนสูงไม่ได้ยืนต่ำนะยืนสูง ไม่อาจจะดีขึ้นมานิดหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ลงแบบพวกภาพ นั้นในไส้ในเนี่ยมันยัง
อืม
ไส้ในถ้าพูดถึงแค่ธุรกิจแบงก์อย่างเดียวนะ มันยังไม่สตรองฮะ กำไรปีนี้เนี่ยมองกันแค่โต 1% หรืออาจจะแฟลต หรือไม่ Q1 เนี่ยที่รายงานออกมากันเนี่ย QQ บวกชัดเจนเพราะ QQ เนี่ย Q4 มันมีค่าใช้จ่าย operation เยอะที่มันใส่กันเข้าไปในช่วง Q4 พอมา Q1 มันใส่น้อยลง หรือบางบริษัทอาจจะตั้งสำรองลดลงก็เลยทำให้กำไร Q on Q ดูโตโตแต่ถ้าไปดู year on year เนี่ย มัน drop หรือว่ามันทรงเขาเองไม่ได้โต และถ้ามองไปข้างหน้าดอกเบี้ยลงที่เป็นเทรนขาลงถ้ายิ่งเกิดเหตุการณ์สมมติว่าเกิดเหตุการณ์ว่า GDP ต้องต่ำกว่า2ลงไปเนี่ยผมว่าดอกเบี้ยจะลงถึง 2-3 ครั้งได้เป็นไปได้
ครับ
ซึ่งตรงนั้นมันก็จะเป็นตัว pressure กำไรของกลุ่มธนาคารผ่านนิ่ม ถูกไหมฮะ
อืมอืมอืม
อันนี้ก็ เพราะฉะนั้นแต่ว่าวันนี้มันมี dividend ค้ำอยู่
ครับ
แล้วก็หุ้นกลุ่มธนาคารเองเป็นกลุ่มที่เทรดกันต่ำ book อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันก็ price in อะไรพวกนี้ไปไหมมันก็ price in ไประดับหนึ่ง
อืม
แต่มันจะเทรดสูงกว่านี้ก็ไม่ได้อีก คือมันผมว่ามันก็เทรดอยู่ประมาณเนี้ยนะมันเทรดประมาณเนี้ยนั้นลงมามันก็ สมมติว่ามันจะลงมาสัก 0.5 เท่าก็กลายเป็นโอกาสในการซื้อเหมือนกันตอนนี้มันอาจจะอยู่ประมาณสัก 0.6 เท่า book เทรดกันนะครับ
ครับ
แต่ว่าถามว่ามันจะลงแรงๆเลยมันก็ไม่ได้ขนาดลงแรงเพราะว่ากำไรมันถึงแม้มันไม่คือแค่มันไม่โต
อ่าอ่า
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ลงเหี่ยวมันไม่ได้เป็นขนาดนั้น นะครับแต่ถ้าเป็นผมก็คือว่าผมก็จะไปหาหุ้นที่มันหลบภัยกว่านี้
ครับอย่างเช่น
เป็นกลุ่มสื่อสาร แล้วผมชอบกลุ่มสื่อสาร
สื่อสารสองตัวเลยไหมครับพี่
สองตัวเลยเด่นมาก
อ
Advance True นี่
ืม
ผมว่าสบาย
ครับ
ๆเป็นต้นกราฟเนี้ย กราฟนี่ลงมา panic แต่ผมว่าเป็นจังหวะที่ดีในการซื้อสะสมด้วยซ้ำไป
ครับ อืมยังมีกลุ่มไหนไหมฮะนอกจากสื่อสารที่น่าสนใจเก็บจังหวะนี้ดี
ก็จะมีอีกอันหนึ่งตรงวันที่เราจะเห็นกลุ่มค้าปลีกลงมาค่อนข้างลึกเหมือนกัน
โอ้เยอะเยอะใช่
พอ เทรดกันเนี่ยหลักต่ำกว่าเขาเรียกว่าอะไรต่ำกว่า20 เท่าอ่ะ บางตัวนี่เหลือแค่17 18 เท่าซึ่งถือว่ามันอยู่ในโซนต่ำมาก แล้วมันพอที่จะเด้งได้เสมอเหมือนกัน
อืม
ซึ่งเราก็เห็นอย่างพวก ตัวเล็กๆก็ขยับขึ้นมาพอสมควร นะครับ ก็อย่างตัวใหญ่ CPALL CPX CPN อะไรพวกนี้ก็ดีๆ ที่ไม่ได้ impact จาก trade war อะไรของเขาพวกนี้
ครับ
ก็พอมีที่จะลงทุนได้ครับผม
ครับอืม
อืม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 ครับ
อืม
สุดท้ายนี้ครับพี่ทรงกฎมองภาพตลาดสัปดาห์หน้า จะอยู่ประมาณนี้หรือว่าจะขึ้นไป1,200ไหมฮะ
ผมว่าจริงๆถ้าไม่มี pressure อื่นๆนะ คือเหมือนกับว่าการเจรจามันทำให้คนรู้สึกดีขึ้นอ่ะ
ครับ
การลงทุนเป็นเรื่องของความเชื่อมั่น ถ้ามันเชื่อมั่นมากขึ้น มันก็อาจจะทำให้กำไรมันดีขึ้นมาได้
อืม
คือโอกาสที่คนที่จะมากลับมาซื้อใหม่ก็เป็นไปได้อยู่ค่อนข้างสูง
ครับ
นะครับ แต่ว่าจะเป็นเทรนใหญ่เลยเนี่ย ถ้าเทรนใหญ่เลยเนี่ยต้องดูที่ฝรั่ง
อืมอืมต้องรอนะต้องรอ
ใช่ต้องรอดูที่ฝรั่งจริงว่านี่ฝรั่งก็ยัง นะซื้อยังขายอยู่เหมือนกันก็ยังไม่ได้มี position อะไรมากมายเท่าไหร่นะ
ครับ
ก็น่าจะไปออกแนวออกข้าง sideway รอปัจจัยอะไรแต่ละวันแต่ละวันที่เข้ามา
ครับ
แล้วก็งบแบงก์ก็คงจะสิ้นสุดวันนี้หรือพรุ่งนี้แหละ
อืมอืม
คงพรุ่งนี้อาจจะเป็นอีกอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หน้าอาจจะเป็นอาทิตย์หนึ่งของแบงก์
ครับ
นะครับที่สมบูรณ์การจะออกมานะครับ
ครับ
ครับครับอืม
ดังนั้นก็คือควรจะถือเงินสดไว้สัก80ไหมครับหรือว่ายังไงดีฮะในพอร์ต
ถ้าเป็นไปได้ผมให้ถือเงินสดไว้ค่อนข้างเยอะแล้วกันในพอชั่นที่เยอะหน่อย
อืมอืม
รอจังหวะ เราเล่นเอาจังหวะดีกว่า ถ้าจังหวะลงแรงๆ เพราะว่าอย่างนี้อย่างที่บอกแล้ววันนี้มันก็อยู่ในโซนต่ำกันหมดนะ
ครับ
SET จะ trade เท่ากับ1เท่า book เนี่ยจะเกือบเท่า1เท่า book แล้ว มันก็ถือว่าเป็นโอกาสเหมือนกันนะครับ
อืมอืม
สำหรับคนที่ถือเงินสดเพราะว่าถ้าเราเล่นหุ้นแล้วเราถือหุ้นอย่างเดียวหุ้นเต็มพอร์ตไม่ให้มีเงินสดเลยจะเห็นว่ามันเวลามันลงมันลง across the board นะ
ครับ
มันไม่ลงตัวเดียวนะมันลงทั้งระนาบเลยนะ ดีไม่ดีก็ลง <laughs> คือโหดมากเวลาลงอะโหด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 จริงๆเพราะฉะนั้นเราต้อง protect ความเสี่ยงเราให้ค่อนข้างเยอะหน่อยครับ
อืมอืมโอเคฮะวันนี้ขอบคุณพี่ทรงกฎมากนะครับ
ครับผมยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ